หลังจากนางมรณาได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำเมื่อไม่กี่วันก่อน ชีวิตของเธอกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอออกมาจากประตูคุกด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ใบหน้าซีดเซียว ร่างกายซูบผอมเหมือนไม่มีเรี่ยวแรง ทุกคนต่างดีใจที่เห็นเธอเป็นอิสระ แต่สิ่งที่ตามมาทำให้หัวใจคนรอบข้างแทบสลาย เพราะไม่ว่าคนจะถามอะไร เธอกลับตอบแบบไม่รู้เรื่อง บางครั้งก็ตอบเลอะเลือนเหมือนเด็กหลงทาง ความทรงจำเก่าๆ ของเธอเหมือนถูกกลบหายไปในพริบตา คนที่เคยร่าเริง พูดจาฉลาดหลักแหลม กลับกลายเป็นหญิงสาวที่นั่งเงียบๆ เหม่อลอยราวกับไม่รับรู้สิ่งใด ญาติพี่น้องเล่าว่า นางมรณามักจะร้องไห้คนเดียวตอนกลางคืน บ่นว่าเจ็บปวดทรมานเหมือนร่างกายแบกรับความทุกข์ที่อธิบายไม่ได้ แพทย์ยังหาสาเหตุไม่เจอว่าเป็นเพราะผลข้างเคียงจากความเครียด หรือเกิดจากอาการป่วยที่แอบซ่อนอยู่ ภาพของเธอที่นั่งกุมหัวตัวเอง ร้องไห้เบาๆ พึมพำคำว่า ฉันไม่รู้ ฉันจำไม่ได้ ทำให้คนรอบข้างน้ำตาซึม ไม่มีใครอยากเชื่อว่าหญิงที่เคยแข็งแกร่งจะต้องมาเผชิญชะตากรรมเช่นนี้ ตอนนี้ครอบครัวกำลังพาเธอพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หวังให้ร่างกายและจิตใจของนางมรณากลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม